สังจันและเก้งไฮ้ว่าไหน เมื่อเลียวก็อยู่ไว้ตีอาเข็ดเก้งใหม่ในค่ะ อำไลเลนะเก้งไฮ้ลีลีเฮปอกในเลเมื่อในก็มีข้าวยำนำอีหนึ่งเฮก็ที่เอาข้าวยำอันในเฮกว่าเลตีเก้งไฮ้สิปอกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็มาซื้อตัวรถเฮตั้งมีข้าวยำอีดอ่อนแอนเลยเลยเอาข้าวยำไทยวิดีโอไว้ตีอาเขตสองเก้งใหม่ในอีกหนึ่งค่ะ กวนก่อนนำไว้ค่ะนะ กำนำนำได้ตีเป็นก้นนอกเมืองเขาค่ะนะ อังกฤษเขโกริยาเขาจะในค่ะนะเขามาตีเกียงใหม่แนะนำนะค่ะ แต่ก็ลิกยออยู่ค่ะนะ กำได้ก็รถเข้ามายาวค่ะตีเลยกาขึ้นรถยาวค่ะนะ ก็ขึ้นรถจ้อมกันค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็อยู่ไว้ตีหนึ่งรถยาวค่ะ ไปเหอเจ้าของรถเขาตู่ตัน กวนออกตั้งก่อนนำเต้นนำว่า รถเขาก็จึนใส่ลี กำในก็มักล่อเริ่มปั่นยาวค่ะเดี๋ยวออกตั้งยาวค่ะ เกียงใหม่ก็รถติด ถึงยาวค่ะเมืองเกียงไฮ้ มาไปเล่นหน้ากาจ้อมกันค่ะนะ อันนี้ก็เป็นวันที่สองมาเลยกัดกังเนอค่ะ ลียอไว้ค่ะนะเหมือนกัดเมืองเฮายาวค่ะ มีเครื่องใจของใต้ตั้งน้ำมีปลาสนับค่าเหค่ะนะยาเกจะในค่ะนะ ปอกจีค่ะซาลาเปา
ปกำบานอ๋อนี่มันน่ะนะ
อ๋อนี่นี่หันหันปีค่ะหังลียะก่อนอะไรมาคันในปี
มากาดค่ะ
กาดที่ไหลคันแน่
อันนี้กาดหินแตก
กาดหินแตก
ค่ะกาดหินแตกเนาะกาดเทศไทยค่ะ
กาดหินแตกกาดเทศไทยโอ้หังลีนะเนาะ
อ่าหมู่บ้าน กาดหมู่บ้านเทศไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะจังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อ อ๋อลีเกียวค่ะเนาะโอ้ยัง
จอก
ซื้ออย่างมาขนาดนั้น
ฮัลโหลเป็นเนื้อเป็นปลา
เป็นเนื้อเป็นปลาอ๋อกินได้กินปลา
เป็นหนังหมูแล้วก็เป็นตั้งกินเมืองเฮาหลายๆค่ะเนาะ
ตั้งกินเมืองเฮาเนาะเออพี่ตั้งกินไว้กินได้
ค่ะ ถ้าใครกินก็มาแอวต้มกันเลยค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ ลีเกียวนะคะ
ค่ะ
โอ้ได้ทั้งพุ่นลูกหังลีเกียว
แล้วรถอยู่ไหน
ก็ไม่ก็หนังวินมอไซค์เมื่อเฮือนกัน